ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้า นาที นางวิลาวัลย์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีครั้งนี้ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกา นางวิลาวัลย์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายพงศักดิ์ อัมพรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล ร่วมประชุมถ่ายทอดและเผยแพร่ความรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานให้กับบุคลากรภาคโรงงานอุตสาหกรรม อาคารภาคธุรกิจ และอาคารภาครัฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยศูนย์บริการวิชาการที่ สาม กองถ่ายทอดและเผยแพร่เทคโนโลยี กรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน ณ ห้องประชุมรวยปราสาท ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานเปิดการประชุมดังกล่าว จากนั้นเวลา สิบนาฬิกา นางวิลาวัลย์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จัดทำบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ การร่วมผลิตบัณฑิต และการจัดการเรียนการสอน เชิงบูรณาการกับการทำงาน โดยในครั้งนี้ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นำโดยอาจารย์กิตติคุณบุญเกต และอาจารย์รัชนีกรทบประดิษฐ์ นำนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้กับกระบวนการทำงาน ณ สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์